สวัสดีครับจิปาถะ Channel มาแล้วครับ มีอะไรเจออะไรก็ถ่ายครับผม วันนี้พามาชม ดอก มะม่วงเขียวเสวยสวยๆช่อยาวๆนะครับ บานแล้วมาแล้วครับผม ถึงแม้จะมาไม่มากแต่ก็มาแล้วครับผม ต้นนี้เดิมที ได้กินอยู่ หนึ่งครั้ง แล้วก็หยุดยาวมา 5-6 ปีไม่เคยได้กินไม่เคยมีดอกครับผม หลังจากที่ทำการขู่นะครับ ต้องใช้ระบบขู่ ว่าถ้าไม่มีดอกให้กินภายในปี 2 ปีนี้ เจ้าจะต้องถูกตัดทำฟืนครับผม ปรากฏว่าหลังจากการขู่ ปีที่แล้ว ออกดอกออกลูกมาให้ชมนะครับมาให้กิน นะครับแถมอร่อยต่างหากนะครับ ปีนี้ก็มาตามนัดที่เช่นเคยครับผม กลัวครับสงสัยจะกลัวถูกตัดทำฟืนครับผม ถูกตัดทำฟืนลงทุเรียนแน่นอนถ้าไม่มีลูกให้กิน อะไร ไม่มีดอกแต่ไม่มีลูกให้กินไม่มีดอกเลยครับช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผมต้นก็ใหญ่มากครับ ต้นใหญ่มากเพราะปลูกมา10 ปีแล้วครับผม จริงๆปกติ เคยเป็นดอกให้กินช่วง2 ปีแรกครับ3 ปีปีที่3ก็ได้กินลูกแล้วครับ แล้วก็เป็นหนเดียวครับมีดอกให้กินอยู่หนเดียวแล้วก็เงียบเลย นะครับ5 ปี ไม่ได้กินลูกเลยครับมีแต่ใบนะครับ โดนขู่ เลย มีดอกให้เชยชมมีลูกให้เชยชมครับผม มาแล้วครับ มะม่วงเขียวเสวยครับช่อใหญ่ๆยาวๆ นะครับ ช่อใหญ่ๆยาวๆ อันนี้ทำไมถึง เหี่ยวแห้ง เป็นเพราะอะไรลือ ไอ้หนอนกินฮะหนอนด้วยเชื้อราก็ไม่รู้ครับ ข้างในเป็นโพรงฮะ ข้างในเป็นโพรง สงสัยจะเป็นหนอนนะดูข้างในเป็นโพรงนะ เห็นไหมเนี่ยข้างในเป็นโพรงเลยฮะ แสดงว่าหนอนกิน โอ้ยหนอนกินยาวถึงนู่นเลยลึกเลยครับ นะ หนอนกินครับ กินนะ เฮ้ย นี่ครับคือเราไม่ได้ ใช้สารเคมี นะ มันก็จะมีถูกโจมตีอะไรอย่างนี้แหละครับ โอ้ ดูที่จะเจอไหม จะเจอเจ้าตัวร้ายไหม จะเจอเจ้าตัวร้ายไหม เหมือนจะเห็นแวบๆแล้ว โอ้ กินซะยับเยิน แล้วนี่มันจะติดไหมเนี่ย ออกไป ศัตรูเยอะเหมือนกันนะนี่เรา โอเค ขอบใจนะ ที่มีดอก นะคะขอให้มีลูกด้วยนะจ๊ะ คุณเธอ โอเคครับผม จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย คลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ